เยอะมากๆเลยนะคะ ได้ข่าวว่ามาเกือบแบบทุกรุ่นเลยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าด้ามเลยนะคะ นี่ก็จะเป็น Exclusive Set นะคะ เป็นทองจริงๆนะคะ แล้วก็
เขาก็ได้รวบรวมนะคะ แปรงยอดฮิตจัดเซตมาให้แล้วนะคะ ทั้งหมด หก ด้ามด้วยกันนะคะ เพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องบินไปถึงญี่ปุ่นแล้ว ไม่ต้อง pre-order แล้วนะคะ เพราะว่าเขามาจัดบูธนะคะที่ ICONSIAM นะคะ ฝั่งห้างทาคาชิมายะค่ะทุกคน วันที่ หกถึงสิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ มีงานเนี่ยแค่ เจ็ด วันเท่านั้นนะคะทุกคน เกริ่นก่อนเลยนะคะว่าขวัญเนี่ยเป็นคนที่ชอบสะสมแปรงแต่งหน้ามากๆค่ะทุกคน แล้วก็ซื้อมาแล้วตั้งแต่หลักสิบหลักร้อยหลักหมื่นต่อแท่งขวัญก็ซื้อมาแล้วคิดดูว่าต้องเป็นบ้าแค่ไหนนะคะ แล้วก็คือซื้อมาตั้งแต่แบบหลายประเทศมากว่าจะเป็นไทยเอ่ยญี่ปุ่นเอ่ยเกาหลีเอ่ยหรือแม้กระทั่งฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาเนี่ยคือขวัญก็มีหมดเลยนะคะ แต่ว่า favorite ประเทศที่ขวัญอ่ะรู้สึกว่าแปรงเขาว่ามันมีความแบบ custom made สุดๆ แล้วมัน high quality มากๆคือญี่ปุ่นนะคะ และหนึ่งในแบรนด์แปรงญี่ปุ่นที่ขวัญชอบมากๆเลยก็คือ HAKUHODO ค่ะทุกคน แล้วก็เผื่อใครไม่เชื่อนะคะ อันนี้ก็คือกรุแปรงนะคะ ญี่ปุ่นล้วนๆของขวัญอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ มูลค่าก็ค่อนข้างสูงเลย แต่ว่าเดี๋ยวจะมา review กันนะคะว่ามีเซตไหนที่แบบเป็นเซตที่คุ้มค่าเหมาะกับ beginner กันบ้างเลยนะคะ ซึ่งแบรนด์ HAKUHODO นะคะ เขาก็มีประวัติอันยาวนานมากๆแล้วนะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ขึ้นชื่อมากๆในเรื่องของแปรงแต่งหน้านะคะ แล้วก็พู่กันนะคะ โดยประวัติของเขาเนี่ยจะเกิดที่เมืองคุมาโนะนะคะ หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ก็คือย้อนกลับไปแบบหลายสิบปีที่แล้วนะคะ แล้วยิ่งถ้าเป็นเรื่องของพู่กันเนี่ย คือมีประวัติยาวนานมากถึง สองร้อย ปีแล้วนะคะ ทุกคนคือยาวนานมาก แล้วเขาก็ specialize ในเรื่องของขนแปรงการทำแปรงสุดๆเลยนะคะ ซึ่งเวลาที่ขวัญไปญี่ปุ่นทีไรอะก็จะต้องไปซื้อแปรงทุกครั้งเลยนะคะ แล้วก็ต้องแวะเวียนไปที่ HAKUHODO ทุกครั้งเลยนะคะ อย่างสาขาที่ขวัญไปประจำนะคะ เข้าไปนะทุกคน คือเรียกได้ว่ามีแปรงเป็นพันๆด้ามอะแค่แปรงแต่งหน้านะ ทุกคนคิดดูดิว่าเขาต้องแบบมีความแบบ specialize ในด้านแปรงเนี่ยมากแค่ไหนถึงมีแปรงเป็นคอลเลคชันแบบเยอะมากขนาดนั้นนะคะ เรียกได้ว่าแบบเลือกไม่ถูกเลยนะคะ เวลาเข้าไปก็คือเดินงงเลยนะคะว่าเฮ้ยอันนี้ก็น่าสนใจนะก็น่าสนใจนะคะ คือเขาแบบเก่งเรื่องของการทำแปรงมากๆเลยค่ะ ซึ่งความพิเศษในช่วงนี้นะคะ คือเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องบินไปถึงญี่ปุ่นแล้ว อย่างตอนนี้ก็คือยังไม่รู้จะไปได้หรือเปล่าใช่ปะไม่ต้องบินไปแล้ว ไม่ต้อง pre-order แล้วนะคะ เพราะว่าเขามาจัดบูธนะคะที่ ICONSIAM นะคะ ฝั่งห้างทาคาชิมายะค่ะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวขวัญนะจะพาทุกคนไปดูกันนะคะ ว่าบรรยากาศในห้างเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ขวัญก็อยู่ที่ ICONSIAM เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของห้างสยามทาคาชิมายะนะคะ นี่เลยค่ะทุกคน HAKUHODO นะคะ มาอยู่ที่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วจะบอกว่างานเนี่ยเขามีแค่ เจ็ด วันเท่านั้นนะคะ ทุกคนก็คือตั้งแต่วันที่ หกถึงสิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบสอง นะคะ ที่ M Floor นะคะ ชั้น M นั่นเองนะคะ ในโซนด้านหน้าของห้างสยามทาคาชิมายะเลยนะคะ แล้วจะบอกว่าเขามีนะคะเซตที่เป็น Exclusive Set นะคะ มาวางจำหน่ายที่งานนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่ามีแปรงไหนน่าสนใจบ้างและ Exclusive Set จะเป็นยังไงค่ะ นี่นะคะเราก็มาถึงแล้วทุกคนจะบอกว่าเขาขนมาได้แบบว่าเยอะมากๆเลยนะคะ ได้ข่าวว่ามาเกือบแบบทุกรุ่นเลยนะคะ ร้อยยี่สิบ กว่าด้ามเลยนะคะ ทุกคนคือจะเป็นรุ่นของด้ามสีดำแบบนี้นะคะ ที่จะแบบว่ามีขายตลอดนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่แบบยอดฮิต beginner คือต้องเป็นรุ่นนี้เลยหรือใครที่สะสมแบรนด์ HAKUHODO นะคะ ก็จะต้องมีแบบเซตด้ามสีดำนี้นะคะ แต่ความพิเศษของเขานะคะในงานนี้นะคะมี Exclusive Set ค่ะทุกคนขวัญจะพาทุกคนมาดูตรงนี้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็น Exclusive Set นะคะ ที่จะเป็นปลอกสีทองแบบนี้นะคะ ซึ่งปลอกสีทองแบบนี้นะคะ ก็จะทำมาจากทองนะคะ ยี่สิบสี่ เค เลยทุกคน คือตรงเนี้ยเป็นทองจริงๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะเป็นด้ามสีส้มนะคะ ที่เขาใช้สีเนี่ย traditional ของญี่ปุ่นเลยนะการ paint สีตรงนี้นะคะ ที่สำคัญคือเขามีตกแต่งลายตรงก้นแปรงแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ด้วยความญี่ปุ่นใช่ไหม แล้วเขาก็ specialize ด้านแปรงมากๆเนี่ย เขาก็เลยทำให้ balance ของแปรงน่ะ หมายถึงว่าน้ำหนักของแปรงอะค่ะ ในการที่เราจะเฮ้ยใช้แต่งหน้าเนี่ย มันจะสมดุลมาก มีความ balance นะคะ ถือง่ายไม่เมื่อยมือนะคะ แล้วก็จับถนัดมือมากๆเลยนะคะ balance เขาดีมากๆจริง ไม่หนักไม่เบาจนเกินไปจับถนัดนะคะ เดี๋ยวขวัญจะมาอธิบายทีละรุ่นกันเลยค่ะ
แท่งนี้นะคะ เอส หนึ่งศูนย์สาม นะคะ เป็นแปรงขนแพะผสมขนสังเคราะห์ที่ทรงดีมาก ปัดไฮไลท์สวยมากเลยนะคะ แท่งนี้หรือเอาไว้ลงแป้งใต้ตา เพื่อเซตรองพื้นหรือคอนซีลเลอร์ก็ได้นะคะ ส่วนตัวขวัญนะชอบเอามาลงไฮไลท์ค่ะ work มากๆ ต่อไปนะคะ เอส หนึ่งร้อย นะคะ ตัวนี้เป็นแปรงแป้งทำจากขนแพะค่ะ สปริงตัวได้ดี เหมาะกับแป้งฝุ่นแป้งพับ สามารถจิกสีได้ดีเพื่อการปกปิดนะคะ หรือจะปัดบางๆเร็วๆเพื่อให้บางลงก็ได้เหมือนกัน ทรงเนี้ยใช้งานง่ายไม่ต้องคิดเยอะค่ะ เอส หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะคะ เป็นแปรง blush on ซึ่งเป็นทรงที่ขวัญชอบเลยค่ะทุกคน เพราะว่าสามารถใช้งานแบบตั้งฉากกับหน้าวนๆก็ได้ หรือจะใช้งานด้านข้างก็ได้เหมือนกัน เหมาะกับสี blush อ่อนๆนะคะ เพราะเขาจิกสีได้ดี แล้วก็ถ่ายเทสีลงที่แก้มได้ชัดนะคะ ตัวนี้เป็นขนแพะทั้งหมดค่ะสุดท้ายนะคะ Eyeshadow Brush นะคะ ตัวนี้เป็น เอส หนึ่งสามสาม เอช เอส นะคะ เป็นแปรงทา Eyeshadow สำหรับแพ็คสีแน่นๆ โดยเฉพาะเลย ตัวนี้เป็นขนม้าผสมกับขนสังเคราะห์นะคะ ขนม้าเนี่ยก็จะแน่นเด้งกว่าขนแพะนิดหน่อย จิกสีได้เยอะกว่า ทำให้ไม่เปลือง Eyeshadow นะคะ จะได้สีที่แบบแน่นๆเลยนะคะ หรือว่าจะมาใช้กับเส้นขอบตาก็ได้ เหมาะกับ Eyeshadow ทุกประเภทเลยนะคะ ตั้งแต่เนื้อครีมเนื้อฝุ่นอะไรเงี้ย คือได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ด้วยปลายขนที่เขาโค้งมนเนี่ย ทำให้เราเขียนเส้น liner ได้ง่ายมากๆด้วยค่ะ ควบคุมได้ง่ายค่ะ
นี่นะคะ หรือถ้าใครนะคะชอบความเป็น original ของ HAKUHODO นะคะ ก็จะเป็นเซตแปรงแบบรุ่นพวกนี้เลยนะคะ จริงๆแล้วทรงเขาก็จะเหมือนกันเลยนะคะ แค่ว่าทรงด้ามเขาเนี่ยก็จะเป็นคนละสีเท่านั้นเองนะคะ ตัวแปรงที่ขวัญจะแนะนำเลยนะ ก็คือพวกแปรงแป้งนะคะ แปรง blush on พวกนี้ก็คือใช้ดีมากนะคะ หรือว่าเป็นทรงพัดๆแบบนี้จริงๆว่าขวัญก็ชอบมากๆเลยนะคะ มันสามารถเอามาทำเป็นไฮไลท์ก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นแบบ shading แบบนี้ก็ได้เช่นกัน ปัด blush on ก็ได้นะคะ แปรงรองพื้นเขาก็มีนะคะทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นแบบพวก blush on นะคะเนี่ยที่เป็นแบบทรงแบบเล็กขึ้นมานิดนึง มีแปรงที่แบบหัวพุ่มๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะถัดมาเนี่ยจะเป็นพวกกลุ่มอายแชโดว์นะคะ ซึ่งก็จะมีหลากหลายเลย มีตั้งแต่แบบเฮ้ยทรงใหญ่หน่อยสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะได้พื้นที่ในการทาสีที่ค่อนข้างกว้างนะคะ มีเหมือนกันหรือจะเป็นทรงแคบๆนะคะ เขียนอายไลเนอร์เนี่ยจะบอกว่าแบบแท่งแบบนี้คือเหมาะกับการเขียนอายไลเนอร์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าหัวของเขาเนี่ยเล็กมากๆนะคะ แล้วมันก็ใช้แบบพวกกับครีมและพวกนี้ได้ง่ายมากๆเลยนะคะ คือเรียกได้ว่ามีครบทุกรูปแบบไม่ว่าเพื่อนๆจะชอบแต่งหน้าแบบไหนนะคะ แล้วก็มาถึงตรงนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอะขวัญจะแบบชอบพวกงานพวกแปรงคิ้วของเขามากๆเลยนะคะ แล้วเขาก็มีให้เลือกหลากหลายนะคะ อยู่ที่ว่าแบบเพื่อนๆอะชอบแบบไหนนะคะ เนี่ยขวัญก็มีอันนี้ขวัญก็มีคือมีมีมีเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ใช้ดีทุกด้ามเลยค่ะ เพื่อนๆต้องมาลองกันนะคะ เพราะว่าบูธตรงนี้คือเขาจัดเซตมาแบบว่าเยอะมากจริงๆนะคะ เป็นร้อยแท่งเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถมาเลือกแปรงที่แบบว่าลองจับแล้วชอบรู้สึกว่าเหมาะกับไลฟ์สไตล์การแต่งหน้าของเพื่อนๆได้เลย
เป็นไงกันบ้างคะหลังจากที่เราพาไปดูบูธของ HAKUHODO ที่มาจัดที่ ICONSIAM แล้วนะคะ วันนี้ก็เลยจะกลับมาบ้านเนี่ยจะมาแนะนำเซตนะคะเผื่อใครแบบคิดไม่ออกไม่รู้จะซื้อเซตไหนดีนะคะเขาก็ได้รวบรวมนะคะ แปรงยอดฮิตที่เหมาะกับ beginner อยากจะลองใช้ HAKUHODO นะคะ จัดเซตมาให้แล้วนะคะ ซึ่งเป็นเซตนี้เลยนะคะ จะประกอบด้วยทั้งหมด หก ด้ามด้วยกันนะคะ ราคาเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะคะ ทุกคนซึ่งขวัญคิดว่าราคาเนี่ยคือเป็นราคาที่โอเคแล้วนะสำหรับ HAKUHODO แล้วก็เป็นเซตที่จัดมาให้แล้วนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะแล้วนะคะโดยเริ่มจากตัวแรกนะคะเป็น powder brush นะคะ เป็นขนแพะนะคะ แล้วก็ synthetic นะคะ ผสมด้วยกันเป็นแปรงปัดแป้งที่ขายดีที่สุดเลย อันนี้ลงแป้งพับก็ได้ แป้งฝุ่นก็ได้นะคะ อยู่ที่ว่าเราจะอยากได้ finish ที่แบบปกปิดมากแค่ไหนนะคะ เจ้าแป้งตัวนี้นะคะ พอเราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะมีความแบบพองแล้วก็บานขึ้นเล็กน้อยนะคะ อันนี้คือขวัญอะเพิ่งเอาออกมาจากถุงเลยนะคะ มันจะมีความแบบฟีบๆนิดนึง แต่ว่าพอเราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะฟูขึ้นนะคะ และตัวนี้ขวัญชอบที่มัน work แบบด้านข้างได้ เออหลายๆคนอาจจะแบบรู้สึกว่าเออชอบแปรงทรงแบบกลมใช่ไหมที่มันวนแบบด้านทำมุม เก้าสิบ องศาแบบนี้ แต่ส่วนตัวขวัญอะชอบแปรงแป้งที่มันปาดด้านข้าง ซึ่งอันเนี้ยจะให้การปกปิดได้ดี แปรงพับก็ได้ แป้งฝุ่นก็ได้ แป้งฝุ่นแล้วก็แบบ swipe เบาๆ ถ้าอยากได้การปกปิดแล้วก็ขยี้ขยี้หน่อยอันเนี้ย คือมันก็จะ work มากๆเลยนะคะ อันเนี้ยคือถือว่าขายดีมากๆเลยนะคะ แท่งนี้ ส่วนต่อไปนะคะเป็น brush brush นะคะ ก็คือเป็นแปรงปัดแก้มนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นขนแพะล้วนนะคะสำหรับตัวแปรงแป้งเมื่อกี้ก็จะเป็นผสมแบบ synthetic ใช่ปะแต่เนี้ยจะเป็นขนแพะล้วนนะคะ ซึ่ง feeling เนี่ยมันก็จะค่อนข้างแบบต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นเลยนะคะ ตัวนี้ทรงเป็นทรงแบนเหมือนกัน เวลาที่เรา work เรา work ด้านข้างเหมือนกัน เราสามารถจิกสีอะได้ดีมากๆเลย ตัวนี้คือจิกสีดีมาก ถ้าเกิดว่าสี brush ที่มันสีอ่อนๆอะตัวนี้คือทาแล้วชัดแน่นอนนะคะ อาจจะแบบ layer เล็กน้อยเพื่อให้เพิ่มความชัดได้ นะคะ แต่ตัวนี้คือบอกเลยว่าประสิทธิภาพในการเกลี่ยสีแล้วก็จิกสีขึ้นมาจากตลับอะค่ะ แล้วก็ลงมาสู่หน้าเราเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีมากนะ ตัวนี้ขวัญเคยใช้เหมือนกัน จะปัดแบบนี้ก็ได้ด้านข้างก็ได้หรือว่าเราจะขยี้ขยี้ด้านนี้ก็ได้นะคะ ตัวแปรงเนี่ยไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่จนเกินไปขวัญเลยรู้สึกว่าเออมันโอเคกับการเอามาปัด blush on มากๆเลยนะคะ แล้วเส้นขนเนี่ยคือมันไม่ได้ยาวเท่ากันทุกเส้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆขนแปรงอ่ะมันจะไล่ระดับตั้งแต่สั้นจนถึงยาวขึ้นไปแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะ work ด้านข้างได้ค่อนข้างดีแล้วความเป็นพุ่มของเขาอ่ะมันแน่นแล้วมันก็นุ่มมากๆนะคะ เราปัดลงไปอย่างนี้ได้ขยี้ขยี้ลงไปแล้วก็จะได้แบบแก้มแบบที่แบบเนียนสวยเลยค่ะ ต่อไปนะคะตัวนี้จะเป็น eye shadow brush นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นแปรงขนแพะนะคะ เขาก็จะให้ความนุ่มบนผิวที่ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยแปรง eye shadow ทั้งหมด สาม แท่งในเซตเนี้ยนะคะ ขนแพะมันก็จะมีความนุ่มที่สุดนะ ถ้าถามขวัญอะจะเป็นขนแพะขน synthetic แล้วก็จะเป็น horse hair นะคะ ซึ่งทรงเนี้ยก็คือเป็นทรงแบบอเนกประสงค์อยู่แล้ว เวลาหยิบขึ้นมาทุกคนก็จะรู้ได้ทันทีว่ามันคือแปรงลง eye shadow นะคะ สามารถแพ็คสีได้แล้วแบบทาลงไปแบบนี้ก็ได้ ขยี้ก็ได้ ขัดเบ้าก็ได้ ด้วยคุณสมบัติของขนแพะมันจะมีความสปริงตัวได้ค่อนข้างดี มันจะไม่ย้วย เพราะฉะนั้นเราสามารถ work แบบ เก้าสิบ องศาแบบนี้เพื่อให้ได้เส้นที่แบบแคบลงได้เผื่อแบบใครอยากวาดเป็น liner นะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ต้องไม่จำเป็นนะคะ เพราะเรามี eye shadow ที่เป็น horse hair อันนี้นะคะ horse hair จะต่างกับเอ่อ goat hair ตรงที่ว่ามันจะมีคุณสมบัติที่จิกสีได้ดีกว่า แต่ว่าก็จะแข็งกว่าขวัญเลยมองว่ามันเอามันลง eye shadow ที่เป็นเนื้อครีมได้ เออแบบถ้าเกิดใครที่มี eye shadow ที่เป็นเนื้อกระปุก หรือว่าเป็น eyeliner ที่เป็นเนื้อกระปุกก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าทรงขนของเขามันจะมีความปลายค่อนข้างแคบนะคะ พอมันแคบเนี่ยมันก็จะลากเส้นได้คมกว่าปลายที่มันแบบพองๆใช่ปะแล้วเราสามารถปาดอย่างนี้ได้วาดเป็นอายไลเนอร์ก็ได้ ด้านข้างข้างล่างก็ได้อย่างนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วขวัญว่ามันเหมาะกับอายไลเนอร์เนาะอายไลเนอร์แล้วก็อายแชโดว์ที่เป็นเนื้อครีมอะไรเงี้ยเนื้อฝุ่นก็ได้นะจริงๆคือไม่ได้แบบซีเรียสขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเทียบกันแล้วอันนี้ก็จะเหมาะกับเนื้อฝุ่นมากกว่าที่เป็น goat hair นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะที่เป็นแปรงอายแชโดว์เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้จะเป็น synthetic fiber นะคะ อันนี้คือเขาจะทำดีไซน์ออกมาเป็นหัวตัดแบบนี้นะคะ ซึ่งมันก็จะเข้ากับตรงเปลือกตาของเราได้พอดีเลยนะคะ เวลาที่เราใช้เนี่ยเราก็จะแบบปาดแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะขัดเบ้าแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคน adapt นะคะ ตัวนี้เอาสามารถเอามาเป็นไฮไลท์ตรงโหนกคิ้วได้เนี่ยแล้วก็ปาดโหนกคิ้ว หรือบางคนแบบอยากจะได้การ contour ที่มัน precisely แบบว่าแม่นยำ เราสามารถใช้ตัวนี้ได้เหมือนกัน เออ เราสามารถ adapt ได้ถึงแม้ว่าเขาจะ label ว่ามันเป็น eyeshadow brush ใช่ไหม แต่เราจริงๆอ่ะคือส่วนตัวขวัญรู้สึกว่ามันสามารถ adapt ไปใช้ได้ในหลายๆส่วนของใบหน้าแล้วแต่ว่าเราจะไปใช้ยังไงอะนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น foundation brush นะคะ ตัวนี้จะเป็นขนสังเคราะห์ค่ะทุกคน ซึ่งขนสังเคราะห์อ่ะมันไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะทุกคน แต่แค่ว่ามันเหมาะกับผลิตภัณฑ์ชนิดไหนมากกว่ากัน อย่างถ้า มันเป็น synthetic fiber แบบนี้ค่ะ มันก็จะเหมาะกับ Product ที่เป็นน้ำเป็นเหลวเป็นครีม เช่นรองพื้นนั่นเองนะคะ เพราะว่ามันจะเกลี่ยได้ค่อนข้างดี แล้วมันจะไม่ได้อมน้ำเหมือนแพะพวกขนแพะ พวกขนแพะขน horse ขนอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีคุณสมบัติคล้ายๆผมคน คือมันจะมีเกล็ดพงเกล็ดผมอะไรอย่างงี้ใช่ปะมันอาจจะอุ้มน้ำได้ดีกว่า แล้วมันอาจจะไม่เกลี่ยลงไปได้ดีเท่าไหร่นะคะ ยกเว้นว่าทรงที่เขาดีไซน์มาสำหรับเป็นแปรงแบบ foundation จริงๆ อันนั้นขวัญก็มีแบบเป็นขน horse ขนแบบขนแพะเหมือนกันนะ แต่อันเนี้ยคือขวัญว่ามันใช้ง่ายที่สุดแล้ว รองพื้นอะมันเหมาะกับอะไรที่เป็น synthetic ที่สุดแล้ว เพราะว่ามันทำความสะอาดง่ายด้วย เราไม่ต้องมาซีเรียสว่าขนจะพังขนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาดีไซน์ทรงขนมาดีมาก แล้วปลายเนี่ยนุ่มนะคะ ขนาดขวัญเอาแบบแทงๆลงหน้าอย่างเงี้ยยังไม่เจ็บเลยนะคะ แล้วมันสามารถ spread รองพื้นได้ดี ครีมก็ได้ ครีมข้นๆก็ได้ เหลวมากๆก็ได้ ทรงนี้คืออเนกประสงค์สุดๆนะคะ เราไปใช้ได้หมดเลย หรือว่าจะเป็นครีม blush ก็ได้ ครีม blush ที่เป็นตลับก็ได้ หรือว่าจะเป็นเนื้อน้ำๆก็ได้ คือได้หมดเลย อันนี้คืออเนกประสงค์มากๆ ซื้อตัวเดียวคือแบบจบเลยนะคะ แล้วเขาก็จัดมาเป็นเซตอย่างเงี้ยขวัญรู้สึกว่ามันคุ้มมากๆแล้วนะคะก็สำหรับใครนะคะ ดูแล้วสนใจอยากจะไปลองชมลองจับแปรงหลายๆแบบของ HAKUHODO นะคะ ทุกคนก็ไปได้เลยนะคะ เขามีงานจัดอยู่นะคะ เป็นบูธ HAKUHODO Pop Up Store นะคะ ที่ ICONSIAM ฝั่งห้างสยามทาคาชิมายะนะคะ ชั้น M แผนก Beauty Avenue นะคะ ได้ตั้งแต่วันที่ หกถึงสิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ มีงานเนี่ยแค่ เจ็ด วันเท่านั้นนะคะ ทุกคน ใครที่ไป ICONSIAM นะคะ ก็อย่าลืมแวะไปลองไปเล่นดูนะคะ นอกจากนี้นะคะในงานนะคะยังจะมี Blush Expert นะคะ ที่มาจากญี่ปุ่นเลยนะคะ ที่จะมาคอยอธิบายนะคะ แล้วก็คอยสอนการใช้แปรงในแต่ละรูปแบบของเราให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมแวะไปนะ นี่ขวัญว่าก็จะไปซ้ำเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอยากจะไปเก็บตกบางด้ามที่แบบอาจจะหายไปหรือแบบไม่ได้ซื้อไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะ เจ็ดวันเท่านั้นนะ คลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ